ลิเวอร์พูลเฉือนเอาชนะอาร์เซนอล 1-0 ด้วยฟรีคิกปลิดวิญญาณของโดมินิกโซบอสไลทะยานขึ้นนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกก่อนเบรกทีมชาติ นี่คือการห้ำหั่นกันระหว่างทีมที่เกมรุกทรงประสิทธิภาพมากที่สุดกับทีมที่เกมรับแข็งแกร่งที่สุดในชั่วโมงนี้ แม้นเกมรุกของลิเวอร์พูลจะทำอะไรเกมรับของอาร์เซนอลไม่ได้ แต่อาร์เซนอลก็ทำอะไรเกมรับของลิเวอร์พูลไม่ได้เช่นกันตาสุดท้ายต้องตัดสินด้วยความเป็น match winner ที่หงส์แดงมีมากกว่า ไอ้ปืนใหญ่เหนือกว่าในครึ่งแรกนะครับ เมื่อบดบี้ทำลายเกมรุกของเจ้าถิ่น จนทำอะไรไม่ค่อยถนัดนัก พลางทำเกมรุกแล้วหาจังหวะจบอย่างได้น้ำได้เนื้อมากกว่าชัดเจน อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลไม่มีความผิดพลาดและเล่นเกมรับได้เหนียวแน่น เฉพาะอย่างยิ่งการป้องกันลูกเตะมุมอันเป็นทีเด็ดของผู้มาเยือน ตลอดทั้งเกมช่างปั้นหม้อเอ้ยไม่ใช่ ตลอดทั้งเกมเดอะกันเนอร์เซตได้ใช้ลูกหากินของตัวเองอย่างเตะมุมถึง 8 ครั้ง แต่กลับไม่ระคายผิวของเจ้าบ้านเลยแต่เห็นการป้องกันลูกเตะมุมของพวกพี่ๆเขาแล้ว เข้าใจว่าอาหนอชล็อตคงจะทำการบ้านมาอย่างละเอียดถี่ถ้วน เพราะจัดการได้อยู่หมัดทุกจังหวะ ครึ่งหลังกลับกลายเป็นลิเวอร์พูลที่เหนือกว่าบ้าง บางทีอาจเป็นเพราะลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้าใช้พลังงานเข้าบอดบี้ในครึ่งแรกไปอย่างหนักหน่วง ครึ่งหลังจึงลดความเข้มข้นลงไปพอสมควรข้าหงแดงจึงเริ่มครองบอลบุก พลางสร้างจังหวะในการทำประตูได้มากขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่เกมรุกของทีมซีนาทัพปืนใหญ่แทบจะดับไปเลย หน้ากึ่งปีกสองข้างวูบวาบ แต่ก็ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ ฟรีคิกจังหวะนั้น แม้จุดยิงจะอยู่ตรงกลางประตู แต่ก็ถือว่าห่างไกลจากกรอบประตูพอสมควรนะครับ ระยะประมาณ 32 หลา โอกาสที่จะยัดลูกเข้าไปซุกตาข่ายมีน้อยมาก หมายความว่าผู้รับหน้าที่ต้องสังหารได้อย่างบริบูรณ์แบบจริง ๆ มันถึงจะพุ่งเข้าไปได้ เกมที่มันตื้อๆตันๆทำอะไรกันไม่ถนัดนัก ลิเวอร์พูลแสดงให้เห็นว่ามีคุณสมบัติของผู้ชนะมากกว่าอาร์เซนอลจริง ๆ บอลลีกยังอีกยาวไกลครับ รอดูกันยาวๆ